ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงระบบที่เราเรียกว่าตัว Alert System นะครับ หรือระบบการเตือนอัตโนมัตินะครับของ Software SIMMPRO นะครับ ในส่วนของการ Implement Phase หนึ่งนะครับของบริษัท เอส เอ็น ซี Soundproof นะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของตัวระบบการเตือนอัตโนมัติเนี่ย ผมขออนุญาตย้อนกลับไปพูดถึงตัว Workflow นะครับของตัว Software SIMMPRO นะครับ ในส่วนของ Software SIMMPRO System Flow นะครับ หรือ Workflow ของ Software SIMMPRO แยกเป็น สี่ ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือระบบ Work Order นะครับ ซึ่งเราพูดถึงในวันนี้นะครับ ส่วนที่ สอง เป็น PREVENTIVE MAINTENANCE นะฮะ ซึ่งเป็นการ Implement Phase ที่สอง นะครับ และส่วนที่ สาม Inventory นะครับ คือการ Implement Phase ที่ สาม Analysis Report ก็คือการ Implement Phase ที่ สี่ นะครับ เรามาคุยกันเรื่องของเฟสแรกก่อน นะครับ ในระบบ Work Order Control นะครับ ก็จะเริ่มต้นจากการมี Work Request นะครับ หรือเรียกตัวใบแจ้งงานใบแจ้งงานตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตามหน่วยงานต่างๆนะครับ แจ้งงานเข้ามานะครับ อาจจะเป็นหัวหน้าหน่วยผลิต อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยหน่วยงานผลิต หรือหน่วยงานอื่นๆนะครับ แจ้งงานเข้ามา เราเรียกตัวนี้ว่า work request นะครับ ผู้แจ้งก็จะกำหนดนะครับ ว่าจะให้ทำวันที่เท่าไหร่นะครับ ว่าต้องการให้เข้าไปทำงานวันที่เท่าไหร่นะฮะ หรือ date request วันที่เท่าไหร่ นะครับ จากนั้นใบแจ้งงานเข้ามานะครับ ก็จะมีระบบ status อยู่ตรงนี้นะครับ ว่าใบแจ้งงานนี้ได้รับการอนุมัติหรือยังนะฮะการอนุมัติก็จะอนุมัติจากทางด้านของผู้จัดการฝ่ายผลิตนะฮะหรือผู้จัดการแผนกแต่ละแผนกนะครับ ว่าแผนกตัวเองเนี่ยลูกน้องออกใบแจ้งงานเข้ามาแล้วเนี่ย work request เนี่ย ดับเบิลยู อาร์ มาแล้วอนุมัติ ใบแจ้งงานหรือไม่นะฮะถ้าไม่อนุมัติก็จะเป็นฐานะของ ดับเบิลยู อาร์ cancel ก็คือยกเลิกใบ ใบแจ้งงานนะครับ ถ้าอนุมัติก็เป็น ดับเบิลยู อาร์ approve นะครับ ก็คือ อนุมัติใบแจ้งงานนะครับเมื่ออนุมัติใบแจ้งงานแล้วหน่วยงานซ่อมบำรุงนะครับ ก็จะมาทำหน้าที่ในการออกใบใบแจ้งงานนี้ให้กลายเป็นใบสั่งงานนะครับ เราเรียกว่า work order นะครับ ในกรณี work order เป็นงานโปรเจกต์เนี่ยทางหน่วยงานซ่อมบำรุงก็จะสร้างพวกโปรเจกต์และ budget plan นะครับ เพื่อว่า work order ตัวนี้นะครับ จะต้องใช้งบประมาณ หรือว่าต้องใช้ระยะเวลาในการทำเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นการซ่อมทั่วไปก็จะข้ามจากระบบ budget plan นะครับ มาเข้าสู่ นะฮะระบบการกำหนดสถานะนะครับว่า work order ตัวนี้นะครับ กำหนดให้ใครเป็นคนรับผิดชอบนะครับกำหนด due date นะครับว่าจะให้เสร็จเมื่อไหร่ นะครับ ทางด้านหน่วยงาน engineering นะครับจะเป็นคนกำหนดนะครับ นะครับจากนั้นเนี่ยตัว work order เนี่ยก็จะมี status ของมันนะครับว่า status ตรงนี้เนี่ย in process คืออยู่ระหว่างดำเนินการ ตัวนี้ต้อง wait for approve นะฮะรอทางด้านผู้จัดการซ่อมบำรุงอนุมัติหรือเปล่า หรือว่า ตัว status ตัวนี้เนี่ย wait for material นะครับคือรอ รออะไหล่นะฮะหรือว่า wait for plant condition นะครับหมายถึงว่ารอ plant shutdown นะถึงเข้าไปทำได้นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะบันทึกนะครับการทำใบสั่งงานนะครับ แล้วก็นะครับจะเข้าสู่ระบบ Analysis Report นะครับ ตัว Work Order Status นะครับก็จะถูกส่งย้อนกลับไปยังผู้แจ้งนะครับ ทั้งทางด้านของผู้แจ้งเอง ทางด้านของผู้จัดการฝ่ายหรือผู้จัดการแผนกผู้แจ้งนะครับ ก็จะรู้ว่า Work Request ที่เขาออกมานั้นถูกกำหนดเป็น Work Order อะไรนะครับ รับผิดชอบโดยใครนะครับ Due date คือวันที่ทำแล้วจะทำเสร็จเนี่ยคือจะทำภายในวันไหนนะครับ สถานะของงานตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็ถูกส่งย้อนกลับไปทางด้านของผู้แจ้งงานนะครับ วันนี้เราจะคุยส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือเรื่องของตัว alert system นะครับ หรือตัว work order ที่จะมีระบบการเตือนขึ้นมานะครับ ในเฟส implement เฟสที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เราจะคุยกันเฉพาะส่วนของตัว work order system โฟร์ ก่อนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองดูครับว่าตัวระบบ work order system โฟร์ เนี้ยนะครับทำงานยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นให้เราเข้าที่ตัว SOFTWARE SIMMPRO นะครับ ผมจะนะครับเข้าในฐานะของ Engineer ก่อนนะครับ ในหน้าจอของ Engineer ครับก็จะมีข้อมูลทั้งหมดนะครับ เรื่องของตัวเครื่องจักรอุปกรณ์อะไรซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราไม่ใช้งานเนี่ยต้องการเข้าสู่ระบบ Standby Mode เนี่ยนะครับ ให้เราเข้าที่ Exit นะครับ เข้าที่ Standby Mode นะฮะ Standby Mode ก็จะเป็นระบบในการตรวจสอบอัตโนมัติว่าขณะนี้นะครับมี Work Order ตัวไหนหรือมี Work Request ตัวไหนเนี่ยตัวใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่านะที่ Approve แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัว Status ตัวนี้นะครับ ถ้ามันเกะกะหน้าจอเราก็เอาวางไว้ข้างๆก่อนนะฮะหรือหลบไปก็ได้นะครับ คราวนี้เรามาเข้าในส่วนของหน่วยงานผู้แจ้งนะผมสมมุติว่านี่เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับนะผมเข้าในฐานะของพนักงานนะฮะเข้าในฐานะของพนักงานฝ่ายผลิตก่อนนะครับสมมติเป็นผลิตนะฮะในหน้าของหน่วยงานผลิตนะครับ ก็จะเห็นเกี่ยวเรื่องของการออกใบแจ้งงานใหม่ การตรวจสอบใบแจ้งงานนะฮะการพิมพ์ใบแจ้งงานนะฮะตรวจสอบสถานะใบแจ้งงานว่าสถานะเป็นยังไงบ้างนะครับหน่วยงานผลิตก็เข้าหน้าที่ในการออกใบแจ้งงานใหม่นะครับ ซึ่งการออกใบแจ้งงานก็ออกได้สองแบบนะครับ ถ้าระบุที่เครื่องจักรนะฮะเราอาจจะระบุที่แผนกเรานะฮะแผนก สี่สิบ นะครับ มันก็ขึ้นมาว่ามีเครื่องจักรอะไรบ้างนะครับ ที่อยู่ในแผนกเราหรือว่าเราอยู่แผนก สิบ นะฮะค้นหาตามแผนกก็จะขึ้นว่าเครื่องจักรในแต่ละแผนกของเรานั้นมีอะไรบ้างนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นงานบริการให้เรากดที่งานบริการทั่วไปนะครับ ก็จะขึ้นรหัสนะฮะงานบริการขึ้นมานะครับ ว่ารหัสงานบริการตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งซึ่งทาง Engineer เนี่ยเขาจะเป็นคนเซตให้ว่ารหัสงานบริการมีอะไรบ้าง แล้วตรงนี้นะสามารถเพิ่มได้ไม่จำกัดนะครับ โดยอาจแยกเป็นหมวดหมวดนะครับ เช่นงานบริการทั่วไป งานบริการคอมพิวเตอร์ งานสื่อสาร หรือระบบไฟฟ้าทั่วไป งานอาคาร พวกนี้เราสามารถที่จะสร้างรหัสงานบริการได้นะครับ คราวนี้ผมสมมุติว่าผมแจ้งในฐานะของ แผนก สี่สิบ ก่อนนะครับ ก็จะเลือกเครื่องจักรนะครับ การเลือกก็จะเลือกแบบ drop down นี่ก็ได้หรือจะคีย์ก็ได้นะฮะเช่น หนึ่งขีดเอาให้เห็นได้ชัดฮะหนึ่งขีด ดี เก้า นะฮะก็จะคีย์ก็ได้นะครับแล้วแต่เรา นะครับอันนี้อ่า ดี เก้าศูนย์สอง นะฮะอาการเสียนะครับ อาการเสียเป็นยังไงผู้แจ้งก็คีย์ข้อมูลเข้าไปนะครับ เช่น เปิดเครื่องนะฮะตอนเช้านะฮะ แล้วเครื่องไม่ทำงานนะครับ นะครับรายละเอียดการเสียมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ เอ่อ นะเครื่อง มี สัญญาณนะฮะ ไฟแดงนะครับขึ้น ที่ตู้ ควบคุมนะสมมุตินะครับ การแจ้งนะครับในเรื่องของอาการเสียและรายละเอียดการเสียเนี่ยนะครับถ้าผู้แจ้งสามารถแจ้งได้ชัดเจนนะครับหน่วยงานซ่อมบำรุงเนี่ยก็สามารถที่ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเราใส่อาการเสียเป็นเครื่องเสียอย่างเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยหน่วยงานซ่อมบำรุงก็ทำงานลำบากหน่อยเพราะว่าพอเครื่องเสีย ก็ไม่รู้ว่าเสียจากสาเหตุอะไรนะครับแต่เรารู้ว่าเสียจากตรงไหนเนี่ยเราก็สามารถใส่ ตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับ อ่าชื่อผู้แจ้งนะครับ นายกนะฮะ เก่ง ทำงานนะฮะนายกเก่งทำงานเป็นคนแจ้งนะฮะเบอร์โทรศัพท์ติดต่อภายในก็คือหนึ่งสองสามสี่นะฮะ หมายเหตุนะฮะขอ ด่วน มากๆนะครับ ด่วนมากๆนะครับวันที่ต้องการนะฮะต้องการทำวันนี้เลยที่เก้าศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งสองนะครับเวลาสักเก้าโมงเช้านะฮะ ต้องการให้เข้าไปทำตอนเก้าโมงเช้านะครับจากนั้นก็ทำการ บันทึกใบสั่งงานนะครับโปรแกรมก็จะออกเลขที่นะฮะ work request ให้นะครับอัตโนมัติก็คือเลขที่ หนึ่งหนึ่งนะฮะเอาเป็นเลขที่สามห้าสองนะครับก็จะออกเลขที่ work work request ให้เรียบร้อยนะครับ หรือจะพิมพ์เป็นเอกสารใบสั่งงานไปก็ได้นะครับ พิมพ์เอกสารใบแจ้งงานแล้วก็ส่งฮะอีเมลนะฮะไปหาเขาก็ได้นะครับ ในกรณีต้องการจะส่งอีเมลนะครับหรือว่าจะสั่งพิมพ์ก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้หน่วยงานผู้แจ้งก็ออกใบแจ้งงานไปแล้วนะครับในฐานะของ ผลิตนะครับก็ออกใบแจ้งงานไปแล้วนะฮะ จะเห็นได้ว่าตัว SOFTWARE SIMMPRO นะครับก็ยังทำการหน้าที่ในการตรวจสอบใบแจ้งงานนะฮะของหน่วยงานช่างนะครับหน่วยงานช่างก็ ยังมองไม่เห็นนะครับว่ามีใบแจ้งงานใหม่เข้ามานะครับ เพราะว่าใบแจ้งงานนี้นะครับต้องได้รับการอนุมัติก่อนนะ คราวนี้ผมลองเข้าในหน้าจอของ ลองเข้าในหน้าจอของผู้จัดการแผนกผลิตบ้างนะครับจะได้รู้ว่าหน้าจอผู้จัดการแผนกผลิตมีอะไรนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอของผู้จัดการแผนกผลิตนะครับ ในหน้าจอของผู้จัดการแผนกผลิตนะครับ ก็จะเป็นของ เอส เอ็ม ซี Sound Proof เนี่ยจะเป็นหน้าจอภาษาอังกฤษนะครับ เนื่องจากว่ามีการใช้โปรแกรมบางตัวเนี่ยที่ต้องการจะให้แสดงหน้าจอเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ที่หน้าจอตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามีงานนะครับที่ต้องรอ Approve เนี่ยนะครับอยู่หลายงานนะครับ ที่เข้ามางานใหม่ล่าสุดก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือ งานของเครื่องเปิดเครื่องช้าและไม่ทำงานนะครับนายกเก่งทำงานเป็นคนแจ้งงานเข้ามานะครับ แท็บที่สองจะเป็นเรื่องของ planning นะครับ อันนี้จะเป็นฐานะนะครับที่ทางหน่วยงานผู้แจ้งแจ้งงานเข้ามาว่า งานที่ที่ใบ work request เนี่ยใบแจ้งเนี่ย ดับเบิลยู อาร์ ออกไปแล้วเนี่ยเป็น ดับเบิลยู โอ หรือยัง เป็น ดับเบิลยู โอ แล้วเนี่ยนะครับสถานะของงานเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติการโค้ดใบแจ้งงานนะครับ ในของฐานะของทางผู้นะครับผู้ที่เราเรียกว่าผู้แจ้งงานนะครับ ฐานะของผู้จัดการฝ่ายผลิตนะก็จะเรียกว่างานตรงนี้นะครับจะ approve หรือ cancel นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าทางด้านของผู้จัดการฝ่ายเองอาจจะออกเป็น work order ใหม่ก็ได้นะครับ ก็จะเป็น work order แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะดีไซน์หน้าจอเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตามที่ต้องการว่าต้องการให้หน้าจอของทางด้านผู้บริหารเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเค เราก็สมมติ approve นะฮะ โปรแกรมก็ถามว่า confirm นะ อ่า confirm นะครับ เลขที่ใบแจ้งงานตัวนี้ก็ถูก approve ไปแล้วนะครับ นะครับ ขณะที่ทำการ approve ไปแล้วเนี่ยจะเห็นนะครับว่าทางด้านของหน่วยงานซ่อมบำรุงเมื่อสักครู่ตัวนี้มันวิ่งหมุนๆอยู่เนี่ยก็จะแจ้งว่าตอนนี้มีใบแจ้งงานใหม่เข้ามานะครับ ในหน่วยงานซ่อมบำรุงก็จะทำหน้าที่นะครับ ในการเข้าตรวจสอบว่าอ๋อมีใบแจ้งงานใหม่ใบไหนตัวไหนเข้ามานะครับ สมมติใบแจ้งงานตัวนี้เข้ามาปุ๊บ โอเค ตัวนี้เข้ามาแล้วไม่ทำโปรแกรมก็จะไม่ยอมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำหน้าที่ในการออกใบแจ้งงานเนี่ยนะครับ ก็ต้องนะทำหน้าที่ในการนะออกใบสั่งงานก่อนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปใหม่นะครับ สมมุติเข้าไปฐานะของผู้จัดการแผนกผลิตใหม่ฐานะของผู้จัดการแผนกผลิตนะครับ ก็ตอนนี้โปรแกรมจะเข้าไปตรวจสอบนะฮะ โอเค สมมุติ สามห้าหนึ่ง ตัวนี้นะครับ มีใบแจ้งงานอีกใบหนึ่งเนี่ยนะฮะ เราแอปพูฟไปด้วยนะครับ เราก็โอเคนะครับ แอปพูฟแล้วนะครับ แอปพูฟไปแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้ไม่ให้สับสนนะครับ เรากลับมาดูหน้าจอของ ทางด้านของ Engineer นะครับ ซึ่งสักครู่มีงานค้างเข้ามาใหม่นะฮะแล้วเราเปิดนะฮะเราก็จะดูนะครับ ก็จะมีใบแจ้งงานเข้ามาเป็น สอง ใบนะครับ ที่เราจะต้องทำการอนุมัตินะครับ ในส่วนของ Engineer นะครับ ก็จะทำการเลือกนะครับ เลือกประเภทงานว่างานนี้นะครับ ที่แจ้งเข้ามานี้เป็นประเภทงานไหนนะครับ Corrective Maintenance ก็คืองานเสียทั่วไปนะฮะ Emergency Maintenance คืองานฉุกเฉินเลยนะฮะ Other Service คืองานบริการ งานที่เป็นงานโปรเจกต์ งาน Preventive งาน Predictive งาน อาร์ เอ็ม นะฮะ หมายถึงว่างานพวกซ่อมอะไหล่นะฮะ พวกอะไหล่ที่เรามีแล้วเราเอาไปซ่อมแล้วกลับมาเข้าสต็อกก็เป็นงาน อาร์ เอ็ม นะครับ Turnaround Maintenance ก็เป็นงานประเภทว่างานนี้นะครับ เป็นงานที่ต้องรอเกี่ยวกับเรื่องของ Plant Shutdown นะครับ สมมติตอนนี้เป็นงาน Corrective Maintenance นะครับ เลือกผู้รับผิดชอบนะฮะ ให้คุณนิสิตทำนะครับกำหนดแล้วเสร็จนะฮะ เมื่อไหร่ เขาต้องการวันที่ เก้า นะฮะ ตอนนี้ตัวนี้เนี่ยขอให้ทำวันที่สิบนะ Engineer ก็จะกำหนดไปนะครับ ออกใบสั่งงานนะฮะ เลขที่ใบสั่งงานก็จะได้แล้วครับ เลขที่ใบสั่งงาน สามห้าหนึ่ง นะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะพิมพ์ใบสั่งงานตัวนี้ได้เหมือนกัน พิมพ์ใบสั่งงานนี้ออกไปให้ทางด้านของช่างนะฮะ ทางด้านเทคทำก็ได้นะครับ จะเห็นได้ว่ามีตรงนี้เนี่ยเราใช้ตัวระบบบาร์โค้ดด้วยนะครับ ซึ่งในใบสั่งงานเนี้ยนะครับ เราสามารถที่จะปริ้นออกไปก็ได้ หรือว่าส่งอีเมลไปให้เทคโดยตรงก็ได้นะครับ ว่าโอเค ตัวนี้นะครับจะต้อง เป็นใบสั่งงานอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะส่งเป็นอีเมลไปก็ได้นะครับ คราวนี้เราออกใบสั่งงานใบหนึ่งและพอแล้วนะครับ เราก็จะปิด โปรแกรมก็จะไม่ยอมนะฮะ ฉะนั้นเวลาที่ออกใบสั่งงานเนี่ยคุณก็ต้องพยายามออกใบสั่งงานทุกใบนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะออกเป็นใบสั่งงานนะครับ อันนี้ให้คุณอัตพลรับผิดชอบนะฮะ ประเภทงานก็เป็น อันนี้เป็น emergency maintenance นะครับ ต้องการให้ทำในวันที่ เก้า เลยนะครับ ก็ออกใบสั่งงานนะ โปรแกรมก็จะออกใบสั่งงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ สามารถพิมพ์ใบสั่งงานได้เหมือนเดิมนะครับ ของ Engineer เนี่ยนะครับ พอออกใบใบสั่งงานจนหมดแล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่จะปิดตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้าสู่ระบบ Standby Mode ใหม่นะฮะ ถ้าเราต้องการรอใบสั่งงานใหม่เราก็กดนะฮะ กดที่ Start นะฮะ มันก็จะหมุนหมุนรอว่ามีใบสั่งงานใหม่เข้ามาหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิด Stop เนี่ยก็คือจะเข้าสู่หน้าจอของ Engineer นะครับ นี่เอาเป็น Standby Mode เหมือนเดิมนะครับ เมื่อสักครู่ Engineer เนี่ยทำการออกใบแจ้งงานเป็นใบสั่งงานแล้วเนี่ย เราลองมาดูที่หน้าของหน่วยงานผลิตนะฮะ นะครับที่หน้าของหน่วยงานผลิตนะครับ ก็คือหน้าของหน่วยงานผู้จัดการฝ่ายผลิตนะฮะ เวลาเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าใบ หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสอง เอ่อ หนึ่ง เอ่อ สามห้าหนึ่ง สามห้าสอง นี่ออกไปแล้วนะครับ หน้านี้เนี่ยงานค้างที่ยังไม่ approve เนี่ยนะครับ ก็จะจะรออยู่นะครับ แต่งานที่ approve ไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเลขที่นะครับ สามห้าหนึ่ง นะฮะ กับ สามห้าสอง เนี่ยนะครับ อันนี้จะเรียงตามวันที่นะครับ due date นะครับ ตรงนี้เราต้องการวันทำวันที่ เก้า นะครับ อันนี้ก็อยู่ระหว่าง in process นะฮะ in process ก็คือว่าตอนนี้ตัว work request ออกมาเนี่ยได้ถูกออกเป็น work order แล้วอยู่ระหว่างเตรียมดำเนินการนะครับ ตัวถ้า สามห้าหนึ่ง ก็คือตอนนี้ in process ก็คือว่าตัว work order ตัวนี้นะครับ อยู่ระหว่างนะครับดำเนินการเหมือนกันนะครับ คราวนี้ในการดำเนินการนะครับ สมมุติว่าหน่วยงาน engineering นะครับ ออกไปทำแล้วนะครับ ปรากฏว่างานของ เอ่อ สามห้าหนึ่งนะ สมมุติงานของ สามห้าหนึ่ง เนี่ย งานเนี้ยนะครับ ที่เขาแจ้งงานเข้ามาเนี่ย ปรากฏว่าทำไม่ได้นะฮะ เนื่องจากว่ารออะไรนะฮะ เราก็จะแจ้งไปว่าตรงนี้ก็คือ ขาดอะไรอะไรบ้างนะ ขาดลูกปืนนะฮะ ขาดลูกปืนเบอร์อะไรก็ว่าไปนะครับ มีอะไรขาดบ้างนะ ก็สามารถที่จะใส่นะฮะ ใส่ได้ว่ามีอะไรขาดขาดบ้างนะฮะ ก็ใส่ตัวข้อมูลเข้าไปนะครับ พอใส่ตัวข้อมูลเข้าไปเสร็จแล้วนะฮะ เราก็ส่งฐานะย้อนกลับนะครับ ที่ สามห้าหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ฐานะของใบสั่งซ่อมตัวนี้ก็จะเป็น for wait for material นะครับ ฐานะที่ส่งไปตอนนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาดูในฐานะของหน้าจอของผู้จัดการแผนกผลิตนะครับ สมมติผู้จัดการแผนกผลิตเข้ามาดูนะครับ ที่ใบนะฮะ สามห้าหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฐานะเป็น wait for material นะครับ แต่ว่ายังยืนยันเหมือนเดิมว่า due date คือวันที่ สิบ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการแจ้งสถานการณ์ หรือว่าสถานะของงานต่างๆ ย้อนกลับมาให้ทางด้านหน่วยงานผู้แจ้งนะครับ ได้รับทราบ แล้วก็ให้ทางด้านหน่วยงานผู้ดำเนินการนะครับ ทั้งหน่วยงานซ่อมบำรุงกับหน่วยงานผลิตเนี่ยนะครับ ได้มีการเชื่อมโยงข้อมูลเข้าหากันนะครับ ว่าแต่ละงานเป็นยังไงบ้างนะครับ คราวนี้เดี๋ยวลองออกใบแจ้งงานใหม่อีกใบหนึ่งนะครับ สมมุติออกเป็นแผนก สี่สิบ เหมือนกันนะครับ อันนี้ออกนะฮะที่เบอร์ ศูนย์สี่ นะฮะ พิมพ์ไทยอังกฤษก็ได้นะครับ ส่วนหน้าจอ display ในภาษาอังกฤษ แต่ว่าตอนพิมพ์ในพิมพ์ไทยหรืออังกฤษก็ได้นะครับ ช่องเหลืองๆนี่คือช่องบังคับให้ลงนะครับ ช่องขาวๆจะลงหรือไม่ลงก็ได้นะครับ Request by ครับ ใส่ชื่ออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ โทรศัพท์อะไรโอเค วันที่ต้องการต้องการวันที่ สิบ ศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ เวลา เอ่อ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น default ขึ้นมานะครับ นี่ต้องการเร็วไปหน่อยนะฮะ เอาเป็นสัก สิบโมงแล้วกันนะฮะ นะครับ ก็เหมือนกันฮะ ก็จะโพสต์นะครับ ตัว work request นะครับ พอ post work request เสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูว่าตรงนี้นะครับ กดอัปเดตปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีตัวข้อมูลขึ้นมานะครับ ว่าตรงนี้นะครับ ใบแจ้งงานที่เราออกใบใหม่เนี่ยเข้ามานะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำหน้าที่ในการ approve นะฮะ ถ้าเราทำหน้าที่ในการ cancel นะครับ cancel work request หรือเปล่า โอเคนะครับ ตัว pending นี่ก็จะบอกว่านะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับ ตัวใบแจ้งงานเข้ามานะครับ ก็คืออที่เราทำก็คือตัวนี้นะครับ ศูนย์ห้าสาม นะ ตัวนี้จะเป็น ดับเบิลยู อาร์ cancel นะครับ ตัวนี้ก็คือใบแจ้งงานตัวนี้นะครับ ถูกการ cancel ออกไปนะครับ พอใบแจ้งงานถูกการ cancel ออกไปนะครับ เราจะดูได้ว่าของหน่วยงานซ่อมบำรุงเนี่ยนะครับ ก็จะไม่มีใบแจ้งงานที่รับการอนุมัติเข้ามาสู่ระบบนะครับ ก็จะตรงนี้จะมาถึงงานซ่อมบำรุงได้ก็ต้องผู้จัดการแผนกแต่ละแผนกทำการอนุมัติก่อนนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของตัว System เรื่องของตัวระบบการเตือนนะครับ อัตโนมัตินะครับของ SOFTWARE SIMMPRO นะครับ โดยสรุปก็คือหน่วยงาน Engineering เนี่ยสามารถใช้ Standby Mode นะครับในการรอนะครับใบแจ้งงานใหม่เข้ามาได้ โดยที่เราสามารถทำงานอย่างอื่นได้นะครับ ขณะเดียวกันนะครับในส่วนของตรง Work Order เนี่ยนะครับก็จะมี status ของงานที่เราสามารถย้อนกลับนะบอกผู้ย้อนกลับไปทางผู้ที่แจ้งงานเข้ามาหาเรานะครับ ว่างานนี้นะครับสถานะของงานเป็นยังไงนะครับ in process นะครับก็คือกำลังดำเนินการอยู่นะฮะหรือว่า wait for material นะฮะ wait for plant condition wait for schedule wait for approve wait for cancel ซึ่งนี้เราสามารถสร้างได้ว่าเราจะใช้นะสร้างสถานะของงานอะไรบ้างนะครับครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการ implement phase หนึ่งเรื่องของตัว workflow นะครับของตัว Software SIMMPRO ครับ สวัสดีครับ